ก็มีฝั่งนี้ก็มียูลูการพื่อประาสพนธ์มน้องชวนยู่ไอ้ชอบต่อว่าต้งตดิงงงตดตั้ต่อโอ้ย blast Le <truits> croix 跟那个。<music> <music>